ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะ แบบนี้คุ้มไหม ไปกันทีแบบ สิบเอ็ด ที่นั่งเลยนะครับ เบาะแถว สอง ก็สามารถปรับพับแล้วก็ walk to เข้าไปแถว สาม ได้แบบนี้ เป็นหน้าแท้หลังเทียมนะ แถว สี่ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน ไม่มีฉีกไม่มีขาดเหมือนกันประตูก็เป็นแบบประตูเปิด สอง ข้าง แต่เป็นแบบ manual นะ ภายนอกได้สีดำมานะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ Hyundai เอช วัน เครื่องยนต์ดีเซล ไฟหน้าใสๆเดิมๆ กระจังหน้า minor change เรียบร้อย ตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งประกันภัยชั้นหนึ่งก็ยังเหลือด้วยนะ ล้อแม็กเดิมโรงงาน เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะยาง สี่ เส้นเลยพร้อมเดินทางท่องเที่ยวได้เลย กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว ตัวรถ สีดำเงาฉ่ำระบบห้ามเบรกได้มาดิสสี่ล้อ ฝาท้ายอยู่ครบหมด สปอยเลอร์หลัง ไฟเบรกรุ่นที่สาม ปัดฝนหลังนะครับ โลโก้ฮุนไดอีลิทส่วนคอนโซลด้านหน้าอย่างใหม่ไร้ริ้วรอย แอร์แบ็กด้านหน้าได้มาคู่หนึ่งพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เลขไมล์สองแสนหนึ่งหมื่นกิโลกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าได้มา สอง บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับตกแต่งด้วยลายไม้ตรงกลางนะ วิทยุวิ่งเดิมจากโรงงานระบบแอร์ manual ใช้งานง่ายๆ แบบนี้สามารถทำฮีเตอร์ได้ด้วย ดี ซี แอล เอ ยู เอ็กซ์ จัดเต็มระบบเกียร์ออโต้มีโหมดสปอร์ต shift lock จอดแปะได้เบาะคู่หน้า สมบูรณ์ สามารถนั่งได้ สาม แถวนะครับแบบนี้ หรือจะไว้วางสัมภาระได้ด้วย ส่วนที่บอดี้ด้านหน้าหมดห่วงน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เครื่องยนต์แห้งๆรอยอาร์คห้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งอุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่าง ที่เป็นพลาสติกพร้อมใช้งานแบตเตอรี่ จี เอส ราคาชิวๆ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย